ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มากันแบบหน้าสดทุกคนเห็นรูปปกกันแล้วว่าจะทำอะไรนะคะ หลังจากที่เราได้มีการรีวิวรองพื้นเจ้านางนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูกันได้นะคะ เราลงไปเมื่อประมาณคลิปก่อนแป๊บเดียวเองนะคะ วันนี้มาถึงคราวของแบรนด์สีแดงซองสีแดงกันบ้างนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ศรีจันทร์นั่นเองค่ะชิงอันนี้คือศรีจันทร์ Super Coverage Foundation SPF 50 PA ถึง 4 บวกด้วยกันเลยนะคะ รองพื้นซองแดงที่สีที่เราใช้คือ 120 เบจนั่นเองนะคะ อันนี้มีขนาด 6 ml นะคะปั๊มซื้อมาจากแอปส้มราคา 39 บาทนะ น่าจะ 39 40 หรือ 42 อะไรสักอย่างเนี่ย ในแอปส้มนะคะ ก็คือซื้อมาหลายอย่างก็รวมๆกันมา อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีใน 7-Eleven หรือว่าร้านสะดวกซื้อที่ไหนโลตัสหรือว่า Big C อะไรมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เราซื้อมาจากแอปส้มเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแบบมาอ่านคำเคลมข้างหลังให้ฟังว่าเขาบอกว่าเป็นรองพื้นผสมสารป้องกันแสงแดดโอ้เสียง มอบผิว matte เนียนกริบด้วยอณูพิเศษที่ช่วยปกปิดระดับปานกลางถึงสูงสุดนะถึงสูงกลบทุกรอยได้อย่างแนบเนียนช่วยอำพรางรูขุมขนด้วยนะคะแล้วก็ช่วยควบคุมความมันได้ยาวนานกันน้ำกันเหงื่อและติดทนตลอดทั้งวัน ก็คือเป็นรองพื้น Super Coverage ที่มีความควบคุม ความมันนะคะกันน้ำกันเหงื่อและกันแดดโอ้โห เป็นคำเคลมที่ยิ่งใหญ่มากนะคะคือเราเดี๋ยวจะพูดก่อนระหว่างเจ้านางกับศรีจันทร์เผื่อแบบมีคนแบบสงสัยว่าเป็นยังไงคือเจ้านางจะเป็นลักษณะที่เรารีวิวไปคือมีความบางเบาปกปิดพอดีพอดีอารมณ์นวลนวลนุ่มๆอันนี้ก็จะเป็นงานตึบนะซึ่ง คือจะบอกว่าเราเป็นคนผิวแห้งเวลาใช้งานตึบทีไรก็จะแบบยากในการใช้ชีวิตนิดนึงเพราะว่าพอมันเป็นผิวพอมันเป็น full coverage mattifying มากๆเนี่ยผิวแห้งก็จะมีการแบบว่า แคลก แตกโลกขุยเป็นคราบได้ง่ายมากนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูสี 120 เบจนะคะซึ่งแบบซองเนี่ยที่เห็นเนี่ยมี 120 เบจกับ 130 นะคะที่เขาขายนี่คือเนื้อครีมของเขาโอ้ยเข้มข้นมากเข้มข้นแบบเข้มข้นเลยนะคะเดี๋ยวจะลองปาดให้ดูที่หน้านะคะหน้าปั๊มก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเห็นกันบ่อยแล้วนะคะปาดให้ดูสีที่หน้าก่อน สีโทนเหลืองนะคะก็จะลงไปครึ่งหนึ่งของใบหน้าก่อนก็แล้วกันนะคะเนื้อคือ matte มากค่ะทุกคนคือสัมผัสได้เลยว่ามัน matte นะคะแล้วก็ใช้กับฟองน้ำชีสนะคะอะไรก็ได้ที่คุณมีทุกคนดูดิ matte มาก คือแล้วสีเนี่ยเป็นโทนเหลืองที่เข้มมากกว่ารองพื้นเจ้านางนะอ่ะพูดไปด้วยเผื่อแบบเอ้ยหลายคนอยากจะให้มีการเปรียบเทียบกันแต่ปามรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ทำเนาะแต่ถ้าใครอยากเห็นการเปรียบเทียบระหว่างเจ้านางกับศรีจันทร์ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ สีเป็นโทนเหลืองที่ดีไม่ได้ดูเหลืองดีซ่านนะคะเหลืองแบบกำลังดีแล้วก็เนื้อเนี่ยแห้งไวฉะนั้นรีบเกลี่ยดีกว่านะคะเพราะว่าเนี่ยเราทิ้งไว้ระยะหนึ่งในการพูดคุยก็รู้สึกว่ามันแห้งไปแล้วฉะนั้นถ้าเกิดเรามัวแต่เมาส์นะคะหน้าเราก็จะเป็นดวงเป็นดวงคืออะไรเป็นดวงเป็นดวงได้เป็นดวงคืออะไร อันนี้ลงไปในแบบความบางๆเบาๆแต่ว่าให้การปกปิดเลยนะผิวเรียบเนียนเลยนะสีโทนเหลืองคือ โอเคเลยดีสำหรับผิวปาล์มนะคะ นี่ปกปิดโอเคมากเลยนะคะ ได้ความแบบว่างานผิวที่ ให้การปกปิดนะอันนี้คือหน้าที่ลงแล้วเนาะอันนี้คือหน้าที่ไม่ลงก็จะเห็นว่ารอยคล้ำใต้ตาอะไรหนักหน่วงนะคะแต่เนี้ยเราคือไอตัวรองพื้นมันหมดก่อนนะรองพื้นไอตัว รองพื้นเนี่ยมันหมดก่อนมันก็เลยเหมือนไปเข้าช่วงใต้ตาไม่ได้นะคะแต่ว่า พวกผิวอะไรเงี้ยปกปิดเรียบเนียนเนี่ยทุกคนดูดิเรียบเนียนปะ ระหว่างข้างเนี้ยที่ยังมาดูมีแบบ รูขุมขนรอยกระอะไรเงี้ยแต่ข้างเนี้ยมันเรียบเนียนไปเลย เห็นปะ เป็นความแบบเรียบเนียนดีมากอ่ะเดี๋ยวลงอีกข้างให้เท่าเท่ากันนะฮะมันจะลงทีละน้อยก็แล้วกันนะคะลงทีประมาณนี้ประมาณนี้พอเพราะว่ารองพื้นศรีจันทร์นั้นใส matte มากแม่มัน matte มันตึบอ่ะฉันลงเยอะแล้วก็ เดี๋ยวจะกลายเป็นงานตึบไปกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ฉันก็จะค่อยๆลงนะคะคือเนื่องจากว่าเขาเป็น mattifying เป็นแบบงานแบบว่างาน matte เนาะงานปกปิดมันจะมีเนื้อที่มีความเข้มข้นมากกว่ารองพื้นปกตินะคะ ซึ่งเห็นว่ามันแห้งไวมากเพราะฉะนั้นก็คือต้องรีบเกลี่ยนะผมรู้สึกว่า สำหรับผิวแห้งอะ เนาะ ทิ้งไว้นานๆอาจจะไม่ค่อยดีฉะนั้นคุณต้องรีบเกลี่ยรีบทำเวลานะคะแต่เนี่ยรู้สึกถึงความแห้งของเขานะคะด้วยความที่เราเป็นคนผิวแห้งเราจะมีความรู้สึกถึงความแห้งของรองพื้นเร็วกว่าผิวธรรมดาหรือว่าผิวมันอะนะ ก็เข้าซอกจมูกไปด้วยแต่หน้าเรียบเนียนมากดูดิกริปเป็นความแบบ กริปส่วนไหนที่ยังรู้สึกว่าเอ้ยปกปิดยังไม่พอดีก็เพิ่มทีละหน่อยๆนะคะอย่าเพิ่มเยอะเพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ย ปกปิดดีเกินดีเลยอะหน้าคือเรียบเนียนมากทุกคนหน้าคือแบบกริป ออกงานได้เลยอะหน้าคือแบบกริบมากคือไม่ต้องลงแป้งคือสัมผัสคือรู้สึกว่าเหมือนเราลงแป้งไปเลยอะคือเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอะ foundation to powder ประมาณนี้ในความรู้สึกปาล์มอะดูดิเนี่ยมันไม่แห้งมันไม่เปียกอะทุกคนแล้วมันก็เหมือนลงแป้งไปเลยอะแบบใครเป็นคนผิวแห้งอะไม่ต้องลงแป้งเลยนะเพราะว่าอันนี้มันเหมือนลงแป้งไปเลยอะทุกคนโอเค หน้าคือกริบแบบสำหรับตัวปาล์มคือดีมากไม่ต้องลงอะไรแล้วคือถ้าเกิดว่าคือเนื่องจากว่าปาล์มเป็นคนมีริ้วรอยใต้ตาแล้วรอยคล้ำใต้ตานี่ค่อนข้างเยอะถ้าลงบิวไปเอ่ยเดี๋ยวมันจะเหมือนแบบว่าเข้าไปตกร่องด้านในฉันแค่นี้พอเดี๋ยวมันไปแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากลับมาคุยกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะทุกคนปามก็ไปแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคนี้ มีความแบบ blonde girl เป็นสาวแบบว่า ฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะ เฮ้ย เราก็ใช้รองพื้นศรีจันทร์ซองแดงตัวนี้นะคะ แบบที่ลงแป้งเฉพาะหน้าแก้ม เพราะว่าปาล์มใช้ cream blush ใช้ลิปสติกในการลง แล้วมันจะแดงเกินไปก็เลยใช้แค่แปะลงไป ส่วนอื่นนะคะไม่มีแป้งเลย ซึ่งแบบอันนี้คือ matte มากทุกคน เป็นรองพื้นเนื้อ matte ติดทนมากๆ คนผิวแห้งอย่างเราอย่าลงเยอะ ลงแค่เหมือนทั่วหน้าพอหรือบางคนเนี่ยเหมือนลงแค่กลางหน้า แล้วขอบๆก็ใช้เป็นแป้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้สำหรับคนผิวแห้ง เพราะว่าน้อง matte มากและปกปิดมากแล้วคือมันจะเป็น foundation to powder อะจากเนื้อครีมจะกลายเป็นแป้ง ในความรู้สึกของปาล์มนะสำหรับเจ้าตัวรองพื้นศรีจันทร์คือแบบเป็นงานแบบตึบงานออกงานแต่งงานไปงานแต่งงานผัวเก่าอะไรอย่างงี้เป็นความแบบมีความตึบมากๆ เท่าที่ทดสอบนะคะสำหรับคนผิวแห้งเดี๋ยวยังจะพูดสำหรับคนผิวแห้งอยู่นะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนผิวแห้งก็คือแบบว่า อย่างที่บอกอย่าลงเยอะ เพราะว่าบางวันลงเยอะแล้วรู้สึกว่าหน้ามีการเป็นคราบๆขุยๆหน่อย เพราะว่าเนื่องจากพอลงเยอะมันจะ matte แล้วมันจะพอหนา มันจะมีความแตกๆคราบๆขุยๆนะคะ ช่วงแบบช่วงข้างขมับหรือช่วงมุมปากนะคะ แต่ช่วงปากเซียนของปาล์มคือ ริ้วรอยใต้ตาเนี่ยอยากจะบอกว่าตกร่องตกร่องค่ะเนื่องจากว่าน้องเขาเป็นงานเนื้อ matte นะ งานเป็นความเข้มข้นน่ะ พอเขาเข้มข้นมากๆ ช่วงมีร่องมีรอยอย่างเงี้ยก็ตกนะคะแต่ว่าเราไม่ซีเรียสเนื่องจากว่าหน้าอีฉันเนี่ยเป็นความผิดที่หน้าอีฉันเอง ไม่ได้ความผิดที่ตัวรองพื้นศรีจันทร์แต่อย่างใดนะคะ คือเท่าที่ใช้อ่ะชอบหมดเลยคือแบบคือชอบทั้งเจ้านางและศรีจันทร์นะอย่าพูดในคลิปนี้ไปด้วย คือเจ้านางจะได้ความละมุนละม่อมนวลเป็นความแบบผิวดีสวยๆระหว่างคือแบบว่าเป็นงานชิลๆเป็นงานติดทนที่แบบสบายหน้า แต่ตัวนี้จะเพิ่มความปกปิดขึ้นมานะคะ เพิ่มปกปิดขึ้นมา มีความหนาขึ้นมาหน่อย มีความตึบ มีความแบบเข้มข้นมากขึ้นนะคะ แต่ถามว่าหนักหน้าไหม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าหนักหน้ากว่าตัวเจ้านางนิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นไม่ได้เยอะ คือแบบ คือมันด้วยความที่มันหนากว่านะคะ แต่ตัวเนี้ยจะมีความติดทนมากกว่า และมีความแบบว่าเรียบเนียนไปกว่าผิวดีกว่านิดนึงผ้าสีดีกว่านิดเดียวนิดเดียวเนื่องจากว่าเขาเป็นงานเหมือนแบบว่า full coverage งาน matte นะคะ ส่วนเรื่องกันน้ำกันเหงื่อ คือปาเป็นคนที่ขี้เป็นคนเหงื่อเยอะแต่ขี้ร้อนนะคะ เวลาระหว่างวันเนี่ย เวลานั่งในห้องทำงานเนี่ย มันจะไม่มีแอร์เหมือนห้องนี้นะคะ ก็คือมีการเหงื่อออก แต่ว่าตัวของเหงื่อไม่ได้นำพาเอาตัวรองพื้นหลุดติดไปด้วย ก็ถือว่ากันน้ำกันเหงื่อได้เป็นอย่างดีนะคะ โอเคเลยแหละ คือเป็นอะไรที่แบบ คนผิวแห้งใช้ได้ แต่ไม่ต้องลงแป้ง โอเคไหม ถ้าคนผิวมันน่าจะชอบแน่นอนเพราะว่าเป็นงานแบบปกปิดงานแบบว่า full coverage งาน matte งานควบคุมความมัน ที่สำคัญมีกันแดดให้ SPF 50 PA ถึง 4 บวกด้วยกัน คือแบบใครที่เป็นคนขี้เกียจทากันแดดวันนี้ไม่ได้ทากันแดดนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เดียวๆได้เลยเนาะถือว่าเป็นงานแบบ เฮ้ยดีอะทุกคนไม่รู้จะพูดอะไร เขาไม่ได้จ้างเราและเขาไม่ได้รู้จักเราแน่นอนนะคะ ตอนนี้ซื้อเองนะคะยังไงก็ลองดูแล้วกันสำหรับเจ้าตัวรองพื้นศรีจันทร์ซองแดงอันนี้นะคะเมื่อกี้ไปหยิบเจ้าตัวศรีจันทร์ Skin Essential Foundation มานะคะ อันนี้สีเดียวกันคือ 120 แต่ว่าเดี๋ยวจะเทียบสีให้ดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะ อันนี้คือรองพื้นซองแดงนะคะ อันนี้คือรุ่นเก่านะคะ จะสังเกตว่าตัว 120 ของรองพื้นรุ่นเก่าเนี่ยจะมีความเข้มกว่านิดนึงนะคะ และอันนี้คือแบบเนี่ยเห็นไหมมันจะโทนเหลืองมากกว่านะคะ และอันนี้ก็คือซองแดงจะมีความขาวเหลืองมากกว่า ซึ่งปาล์มชอบซองแดงมากกว่านะคะ เนื้อซองแดงมีความเข้มข้นมากกว่า แต่สบายผิวมากกว่าตัวเนี้ยในความรู้สึกปาล์มนะคะ ก็ใครมี2ตัวนี้ก็ลองเอามาเทียบกันนะคะ แต่ในความรู้สึกของปาล์มรู้สึกว่าปาล์มชอบซองแดงมากกว่า มันเข้มข้นกว่า ปกปิดก็ คือพอดีพอดีกันอะแบบเหมือนแบบพอๆกัน แต่เรื่องความสบายผิวเรายกให้ซองแดงมากกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะดูแบบ ไม่ค่อยสบายผิวสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สีจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วตัวซองสีเนื้อตัวนี้นะคะ ระหว่างวันมีการ drop นะคะ ส่วนตัวนี้ก็ drop หน่อยนึง แต่ว่าไม่ได้ drop ทำให้หน้าหมองเหมือนเจ้าตัวนี้ คือเนื่องจากว่าอันนี้มันเข้มกว่าด้วยแหละ อันนี้เห็นไหมเนี่ยมันเข้มกว่า มันจะเป็นโทนเหลืองที่มีความเหลืองไปสักนิดนึง มันก็เลยเวลา drop มันก็จะดูเอ๊ะ หน้าฉันเหมือนของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างทำนองนี้นะคะ โดยรวมก็คือชอบตัวนี้มากกว่าตัวนี้นั่นเองนะคะ ใครมี 2 ตัวนี้ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปามด้วยนะคะ ตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee8 Twitter และ IG @Pamalee8 นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.